สวัสดีลูกบ้านทุกคน ครั้งที่แล้วเราได้ทำความรู้จักและรับทราบถึงความสำคัญของการเลือกตั้งระดับชาติ รวมถึงอำนาจหน้าที่ของแต่ละตำแหน่งกันไปแล้ว และในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงอีกหนึ่งส่วนสำคัญของการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยอ้อม หรือผ่านตัวแทนอีกหนึ่งรูปแบบ นั่นก็คือการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น โดยผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่รอช้าแล้วละเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร และมีความสำคัญอย่างไรบ้างล่ะผู้ใหญ่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสำคัญกับเรามากๆเลยจริงๆละเพราะองค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทหน้าที่แทบทุกตารางนิ้วของประเทศไทยเรา ซึ่งในแต่ละท้องถิ่นก็จะมีปัญหาและความต้องการของประชาชนที่แตกต่างกันออกไป ประชาชนในท้องถิ่นจึงเป็นผู้ที่รู้เกี่ยวกับปัญหาของท้องถิ่นตนมากที่สุด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงมีขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาเพื่อตอบสนองความต้องการของคนในท้องถิ่นให้ตรงกับปัญหาและมีประสิทธิภาพนั่นไงล่ะ
แล้วองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ว่าเนี่ยมีกี่ประเภทคะ และแบ่งการดูแลอย่างไรบ้าง
มี2ประเภท ซึ่งในแต่ละประเภทก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ประเภทแรกคือการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบทั่วไปมี3รูปแบบได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.มีโครงสร้างการบริหารคือสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้กำกับดูแล แล้วอบจ.นั้นมีในทุกจังหวัดไหมล่ะผู้ใหญ่ อบจ.นั้นจะมีจังหวัดละ1แห่งเท่านั้น ยกเว้นกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ที่เดี๋ยวผู้ใหญ่จะขยายความให้รู้ทั่วกันในหัวข้อต่อไป รูปแบบที่2เรียกว่าเทศบาล โดยมีโครงสร้างการบริหาร คือสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้กำกับดูแล ซึ่งแบ่งออกเป็นเทศบาลนคร เทศบาลเมือง และเทศบาลตำบล และเขาแบ่งกันอย่างไร ว่าจะใช้รูปแบบไหนในการดูแลในแต่ละพื้นที่ล่ะครับ การแบ่งเขตการดูแลแต่ละแบบนั้นจะขึ้นอยู่กับจำนวน และความหนาแน่นของประชากร ความเจริญทางเศรษฐกิจ หรือรายได้ของท้องถิ่นในพื้นถิ่นนั้นๆไงล่ะ ตามขนาดใหญ่ กลาง เล็ก เป็นต้น รูปแบบที่ 3 คือ องค์การบริหารส่วนตำบล อบต.มีโครงสร้างการบริหาร คือ สภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล โดยมีนายอำเภอเป็นผู้กำกับดูแล ซึ่งถือได้ว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด ต่อไปคือการปกครองส่วนท้องถิ่น รูปแบบพิเศษที่ผู้ใหญ่จะขยายความที่แจ้งไว้ตั้งแต่ต้น ซึ่งประเทศไทยเรานั้นมีการปกครองในรูปแบบนี้อยู่สองพื้นที่ด้วยกัน คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา
ทำไมสองพื้นที่นี้ต้องได้รับการแบ่งให้เป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษด้วยล่ะคะ
ก็เพราะในสองพื้นที่นี้นั้นมีองค์ประกอบบางอย่างที่แตกต่างจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วๆไป ความแตกต่างที่ว่านี้ก็อย่างเช่น ลักษณะเฉพาะของท้องถิ่นนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นความเจริญทางเศรษฐกิจที่มากเป็นพิเศษ เป็นท้องถิ่นที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น หรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนั่นเอง การบริหารจึงต้องมีความรวดเร็ว โดยกรุงเทพมหานคร กทม.จะมีโครงสร้างการบริหารคือ สภากรุงเทพมหานคร สก.ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยามีโครงสร้างการบริหารคือ สภาเมืองพัทยา นายกเมืองพัทยา แล้วสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นนั้นมีที่มาหรือมีการคัดเลือกกันอย่างไรครับ สำหรับสภาท้องถิ่นนั้น รัฐธรรมนูญบัญญัติให้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเท่านั้น ส่วนผู้บริหารท้องถิ่นให้มาจากการเลือกตั้ง หรือมาจากความเห็นชอบจากสภาท้องถิ่นก็ได้ หรือในกรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษจะให้มาโดยวิธีอื่นก็ได้ แต่ต้องคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นสำคัญด้วย ขั้นตอนการลงคะแนนก็เหมือนการเลือกตั้งทั่วไปเลยไหมครับผู้ใหญ่ ใช่แล้วละขั้นตอนง่ายๆจำให้ขึ้นใจ เมื่อถึงหน่วยเลือกตั้งก็เข้าไปตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก็ยื่นบัตรประชาชนที่เจ้าหน้าที่ รับบัตรเลือกตั้ง เข้าคูหากากบาทลงคะแนน ที่สำคัญหย่อนบัตรลงหีบด้วยตนเองเท่านั้น แล้วสภาท้องถิ่นรวมถึงผู้บริหารท้องถิ่นที่ได้รับเลือกตั้งแล้วนั้น มีอำนาจหน้าที่อะไรในท้องถิ่นบ้างครับ สภาท้องถิ่นนั้นมีหน้าที่หลักสำคัญ เช่น ออกข้อบัญญัติท้องถิ่น การดูแลด้านสาธารณูปโภค น้ำไหลไฟสว่างนั่นไง รวมถึงการกำจัดขยะมูลฝอยเป็นต้น นอกจากนี้ยังต้องตรวจสอบและควบคุมการทำงานของฝ่ายบริหาร เช่น ตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของท้องถิ่น ว่าตรงตามวัตถุประสงค์ของแผนงาน โครงการที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่น และแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีหรือไม่ ถูกต้องตามระเบียบหรือไม่ การตั้งกระทู้ถาม หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นต้น ให้ความเห็นชอบ แผนพัฒนางบประมาณท้องถิ่นประจำปี ส่วนผู้บริหารท้องถิ่นมีหน้าที่สำคัญคือ บริหารกิจการของท้องถิ่นให้เป็นไปตามข้อบัญญัติและแผนพัฒนาท้องถิ่น จัดทำแผนพัฒนางบประมาณรายจ่ายประจำปีเสนอสภาท้องถิ่นเพื่อให้ความเห็นชอบ พร้อมรายงานผลการปฏิบัติงานและการใช้จ่ายเงินต่อสภาท้องถิ่นเป็นต้น
โอ้โห เรียกได้ว่าอปทมีบทบาทและมีส่วนสำคัญมากๆต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยมากจริงๆนะคะ เพราะในทุกหน้าที่นั้นล้วนส่งผลต่อท้องถิ่นต่อชุมชนเราโดยตรง
พวกเราต้องให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งอปทกันให้มาก ไม่แพ้การเลือกตั้งระดับชาติ เพราะทั้งหมดนั้นเราทุกคนต่างมีส่วนได้ส่วนเสีย ดังนั้นท้องถิ่นของเราจะได้รับการพัฒนามากขึ้น หรือน้อยลง เราทุกคนต่างมีส่วนรับผิดชอบด้วยกันทั้งสิ้น ถูกต้องแล้วละ รู้อย่างนี้แล้ว ทุกคนจึงต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนท้องถิ่นที่เป็นคนดีและคนเก่ง เพื่อครอบครัวเราจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกันไงล่ะ แน่นอนเลยครับผู้ใหญ่
แน่นอนเลยค่ะผู้ใหญ่